ใจเล็กมาแล้ว ไปส่งหลาน อ้าว อ๋อผ้าใบผ้า
อย่าเพิ่งนั่งอย่าเพิ่งนั่งใจเล็ก
ใบผ้า ใบผ้าพ่อใบผ้าพ่อ ใบผ้า ผ้าเช็ดหน้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันไม่ถือ ขอบใจมากขอบใจ
ผ้าเช็ดหน้าพ่อเขาเนี่ย
สตรอเบอรี่ ให้ฉันจริงเหรอ ฉันเรากลับบ้านเลยนะ ให้จริงจะเอากลับบ้านจริงนะ เอาละ
ของลูกผม
โอ้โหไม่ ชุดที่ฉันซื้อให้มาครั้งที่แล้ว
สวยไหม
ไม่หลอกเหมือนกันนี่วันนี้ฉัน เอาตัวใหม่มาให้บ้างเห็นนะ ใช่
เฮ้ยมีเสื้อตัวใหม่ด้วย
ไม่
ลองดูลองดู
ลองแกะดูแกะดู ดมกลิ่นดูเห็นไหมกลิ่นยังใหม่อยู่เลย
เหม็นๆนะครับ
มันเป็นกลิ่นใหม่
เหม็นกินใหม่เลย
ไม่หรอก
สวยนะ สวยสวย
ไม่เราใส่ดูสิแล้วมานั่งมานั่งขบวนกับฉัน มานั่งขบวนกับฉัน
จะดีเหรอครับ
ไม่เป็นไรหรอก
ตังใครเนี่ยตังใคร
ไม่ต้องห่วง แอบผมสตรอเบอรี่
ไปอีกแล้ว เฮ้ย
ไปไปดิไป ไป ไปนั่งไปไปไป
ไอ้ชายเซง ไล่มาเนี่ย
ไปดิไปคุยมันดิไป เอาใครมาคุยอ่ะ
ตีทำไมพี่
มึงคุยรู้เรื่องไงเนี่ย
จะต้องรู้เรื่องดิพี่ก็พ่อ
ทำไมอ่ะ
หนูเคยมีเมียใบ้
รู้ดีจริงเลยมึงอะ
คุยอะไรกันนะ
เล็ก พี่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว อย่าไปยุ่งกับไอ้พวกสว่างพวกนี้
ไปลงไป
ไอ้พวกลูกขี้ข้าสกปรก
แต่บ้านเขาก็เป็นคนในบ้านเราฉันเห็นว่าบ้านไม่มีเสื้อผ้าฉันก็เลยซื้อมาให้พี่ทำแบบนั้นไม่ถูกนะพี่ใหญ่
ไอ้เล็กอย่าพูดกันให้มากความ เรื่องของขี้ข้ามันก็เรื่องของขี้ข้า คำสั่งของเจ้าคุณพ่อ ให้พี่มาฝึกฝีมือเพลงดาบให้กับเจ้าอย่าหมดเสียเวลามาซ้อมดาบกับพี่ ไอ้แจม
ครับ
อย่าให้พวกสกปรกพวกนี้เข้ามาใกล้กู
ได้ครับคุณใหญ่
กูขยะแขยง
รู้เรื่องครับ ไป
อ๋อ
ไปครับไปพวกมือ
ไม่เดี๋ยวฉันซ้อมตีมือเพลงดาบนะ
อย่าไปห่วงคุยมันไม่ต้องคุย
โอ้ยโอ้ย
ในขณะที่ชายเล็กกับชายใหญ่กำลังซ้อม
เต็มที่เลยครับคุณใหญ่
ฝีไม้ลายมือกันอยู่ ส่วนท่านหญิงน้อย เขาเดินผ่านมาทางด้านนี้
แรงมีแค่นี้เหรอ ออกแรงหน่อยสิ
ทำให้ชายใหญ่
ถึงแล้วตรงนู้น
สุดยอด
ตา มองไม่เห็นแล้วครับไปสนใจเรื่อง ซ้อมซะแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
เข้าไปก็เห็นครับ
เฮ้ย
พี่
เกิดเรื่องอะไร
ต้องเหนื่อยเลยนะ
เดี๋ยวไอ้แจ๊บครับไอ้แจ๊บเมื่อเช้ากูอาบน้ำกูลืมสร้อยคอทองคำ10 บาทที่เจ้าคุณพ่อมอบให้ไว้ที่ห้องน้ำ
เอ้าเดี๋ยวหายรีบไปหาก่อนผู้ใหญ่
เดี๋ยว รอพี่อยู่นี่นะไม่ต้องตามพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปเอาสร้อยเสร็จปุ๊บพี่จะรีบกลับมาไม่ต้องตามนะอย่าตาม
อย่าตามไปนะอยู่นี่นะมึงอย่า
เอาไปไหนแล้ว
เป็นน้องรถ
เอออย่างซ้อม
เออ
หายเหนื่อยเลย
เออ เออ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
คุณชูครับ คุณชูช่วยแปลหน่อยครับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ยายน้อย
โอ้
ยายน้อยตัดผมแล้วอะไร คืออะไรอ่ะ
ยังไง
ใคร
ยโอ้ย โอ้ย
ยังไง
ดูที่หน้าครับ
อ๋อ
หญิงน้อยเดินผ่านไปเมื่อกี้
เฮ้ยมึงรู้ได้ไง
รู้เนี่ยในโลกมีคนเดียวครับ
เป็นไง
ลุง หญิงน้อยหรือผีหลุดเลย
หญิงน้อย
โอ้ย
หญิงน้อยเดินผ่านไปชายใหญ่เห็นเลยวิ่งตามไป
ไอ
พี่ใหญ่เห็น
โอ้ไอโอ
อ๋อเราโกหกฉัน
โกหก เขาบอกคุณโง่คุณควาย
ไม่อะพูดแค่นี้แต่ลูกมาเสริมเอา
จริงๆ
ไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันถามหน่อยนะ
โอ้ย
หญิงน้อยน่ะสวยไหม สวยสวย
สวย
โอ้ย
สวย
สวย
ครับมันเลยออกเสียงเป็นหวย นี่มันสวย
โอ้ย
รู้สวย
ครับผม
แล้วถ้าสมมติว่าฉันชายเล็กกับหญิงน้อยแต่งงานกันน่ะไปว่าเหมาะไหม
เหมาะ มองคนเลย
โอ้โหไอ้หนูตาขาว
เหมาะ บอกเขาไม่ดีเหมาะหมอชายเล็กหญิงน้อยเหมาะกันจะตายเหมาะมึงก็พูดไปสิเหมาะก็บอกว่าเหมาะ
โอ้ย เอือ
อ้าว กระทบกระเทือนเลยเนี่ย เป็นไงเนี่ยเป็นไง เป็นไง
ไม่ว่าพ่อ
โอ้โหเสียใจตายเลยเนี่ยไม่ว่า
เขาไปลูกเป็นไงเสียใจไหม
ไหวบาพอ
ไหวบ้าพ่อพ่อ ไหวบ้าพ่อ โอ้ไม่เอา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 
ไม่บอกฉันหน่อย
ไม่ขัดใจตู้
เหมาะไหมบอกฉันหน่อยเถอะฉันอยากรู้ฉัน
ว่าไม่ชอบ
หมอ
มั่นใจนะ
อย่าดัง
ไม่ได้ดังกูดุน
บอกฉันหน่อย เหมาะไหม เหมาะเหมาะ
หมอครับ
เหมาะเหรอ
หมอครับ
ขอบใจนะเดี๋ยววันหน้าฉันจะมาหาใหม่
โชคดีแล้วมาใหม่นะ ไปแล้ว
เหมาะสมไหมเนาะ
เหมาะสม
สร้างความเสียใจที่สุด
ไปลูกไป ไปกินข้าวกัน ไปกินข้าวกัน ไปลูก จะไปหาหญิงน้อยมันไม่ได้ใช้เล็กใช้ใหญ่เข้าไปแล้วลูก ไม่ได้เราไม่เหมาะเขาหรอกอย่าไปเลย ไม่เอาไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป
เอ้า ไปผลักเขาทำไมเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเป็นไร
ใบผักบอ
เฮ้ยผลักพ่อทำไมลูกเป็นไงนะเป็นไง
ไผ่บักบอ
โอ้โหใจเย็นนะ
เอาแต่ใจตัวเองจังเลยมึงเนี่ย เอาอยากไปใช่ไหมอยากไปมึงไปเลย ไปเลยไปเลยลูกแต่จำไว้นะผู้หญิงกับดอกไม้เป็นของคู่กันเราหาดอกไม้สักช่อหนึ่งไปบอกรักหญิงน้อย จำไว้นะหญิงน้อย
ถือเลยลูกนะ
รีบกลับมานะ ไปไปเว้ย